อันนี้เรามาดูกาแฟนะคะ ว่าใครสั่งอะไรบ้างนะคะดิฉันอยากทราบค่ะ
อุ้ยอุ้ยเฮีย
อันนี้ใครคะคุณชาวกาแฟส้ม แล้วอันนี้ของใครคะเนี่ย
คาปูค่ะ
คาปูชิโน่ของใครคะ
ผมครับ
อ๋อลุงเลลุงเลเหรอโอ้ยคือรสท่าล่ะ แล้วอันนี้ใครของใครอันนี้
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอันเนี้ย
ชาไทยปั่น ชาไทยปั่นอีกอันนึงชาเย็นนี้ของใคร
ของยูอันไหนเนี่ย
อันนั้นหนูต้องใส่อันนี้ด้วย
นี่เหรอ
อันนี้ของแตงเหรอแตง
ค่ะ
อันนี้แตงของเธออันไหน
ทำไมไม่ใส่
หนูต้องใส่ชาไข่มุกด้วย
โอ้ชาไข่มุกเทไปเลยจ้ะ
ใส่ไข่มุกด้วยแต่มันล้นหนูต้องมาดูดก่อน
อืม
เอาดูดออกก่อน อันนี้คือ ต้องดูดออกก่อนเพราะว่าเขาเทให้เยอะมันล้นเอาแล้วก็เทชาไข่มุกใส่เข้าไป
โอ้ อย่า จะเทมัน ของ กินหน่อย
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
เดี๋ยวเก็บไว้นิดนึง
ลิ้นจี่โซดาค่ะ
ลิ้นจี่โซดาโอ้เลิศอยู่
เอาผมเอาลงอีกเอาลงอีก เหลือนิดนึงไว้ให้พอกินหน่อย
ต้องล้นล้นเลยใช่ไหม
<laughs> จะขอกินของเขา
จะขอกินอันไหนไข่มุก
กินเออ
เอาใส่ในกาแฟเลย
เออ
เออนั่นแหละ
โอ้ยน่ากินมากนะคะสวยงามมากนะคะ
ในของของ อันไหน
ไม่เข้ากับหน้าเธอเลยซาว
อันนั้นของใคร
อันนี้ของ
อย่าเพิ่งกินนะให้แต่ละคนถ่ายไว้เป็นที่ระลึกของใครของมัน
เอาให้พี่ชูหน่อยของพี่ชูอัน
พี่ชูชาเย็นเหรอ
ชาเย็น ชาไทยปั่น
อันนี้ปั่น
อันนี้คืออะไร
มีหอมิน
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ชอบ
ป้าคือเลิศแท้ค่ะ
ของโจอันไหนเขาเอาดอกอันนี้เหรอ
เลิศมากเลยลุงเลอร่อยไหม
ไทยนมสด
ชาไทยนมสดตัวนี้ค่ะ
<laughs> พี่พลลุงเลอร่อยไหมยังไม่ได้แกะหลอดอยู่สินะ
พี่โจอันนี้หลอดค่ะ
อืม
อันนี้ของ
น่ากินมาก
แต่ไม่น่าใส่อันนี้เลยตะกี้อะ
อันนี้ของพี่จอยใช่ไหม
อันนี้ค่ะ
อันนี้ของไอ
อันนี้
กันเหมือนกัน
อเมริกาโน่
มี
อเมริกาโน่เราก็ไปขโมยอันอะไร
ไม่
ไข่มุก
เข้ามา
<laughs> ไข่มุกเข้ามา
ขโมยไข่มุกของไอ้แตงมา แล้วก็อะไรนี่
อันนี้ของ อันนี้ลิ้นจี่โซดา
กาแฟส้มลิ้นจี่
ลิ้นจี่
อันนี้
โซดาอันนี้อะไรอ่ะ
โซดา นม
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกของน้อง
ชานมไข่มุก อันนี้
มัด
มัดเหรอ
ของใคร
ค่ะอันนี้ของพี่น้ำ
น้ำผึ้ง
ของน้ำผึ้งน้ำ
ผึ้งค่ะ
กาแฟส้มเหรอ
ผึ้งชา
ใช่ค่ะ
กาแฟส้มเอ้าทำไมใส่ไข่มุกอะ
โอ้สวยนะ น่ารักนะกาแฟส้มเนี่ย
เพิ่มเมื่อกี้ค่ะ
เออเพิ่งเอามาใส่เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
ขโมยกิน ขโมยกินไข่มุกนางก่อน
<laughs> เห็นแล้ว
<laughs> ก่อนนางจะมา
รีบกินเลย
<laughs> รีบกินไข่มุกนาง พี่พรเอา ขวดเอาไข่มุกนางเลย
ไม่นี่พี่ได้แล้วของแตงโมนะเออเจ้าก็
อ๋อเจ้าขโมยเอาของ
เอาพอยังพันได้สั่งเหรอ
ไปขโมยของ
สั่งแล้วให้น้องมัดสั่งกาแฟส้ม
เจ้ามัวแต่เป็นคนแบบนี้ไง มัวแต่ไปหา
ให้น้องมัดสั่งกาแฟส้มให้
อ๋อ
สวยเนาะ เอาเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวขอเติม
กาแฟ
ไซรัปนิดนึง
วิวหลักล้านกาแฟหลักอะไร
กาแฟหลักสอง
กาแฟ
ถ้าเป็นสองนี่มึงตายไปเลยนะ
กาแฟได้อยู่ค่ะ
น้ำผึ้งของเธอก็สวยนะ
เอาเอามันเหีย พูดนะโอ้ยยาย
เติมไซรัปนิดนึง
โอ้ย
แต่ว่ารสชาติก็
จักอะไร
เอาทิชชู่มาโอ้โหชิบหายไปป่วงกู
เอาเอาเอา
มีทิชชู่นะ
เอาทิชชู่เช็ดให้นางหน่อย
กาแฟคั่วกลาง
ขณะนี้กาแฟที่ฉันกำลังจะเดินทางมาแล้วนะคะกาแฟ
กาแฟคั่วกลาง กาแฟอันนี้ถ้าเป็นไอ้อันนั้นจะเป็นกาแฟลาว
เอามาแล้ว
เรา ก็เลยกินกาแฟน่าน
โอ้น่ากินมากน้องมา thank you
กาแฟน่านจะ เป็นคั่วกลาง
นี่นะคะ ดิฉันสั่งกาแฟส้ม
มี cinnamon ด้วย
มี cinnamon ข้างบนด้วยนะจ๊ะ เก๋ๆค่ะ
แทนที่จะถ่ายของตัวเองก็จะไปถ่ายของเพื่อน
ทำไมไม่กินทำไมไม่กิน
<laughs> เพราะของเขาสวยกว่า
แล้วรีวิวกาแฟให้หน่อย รีวิวให้หน่อยว่ามันหลักอะไร
ยังไม่ได้กินไงก็จะถ่ายรูปตะกี้
มันเป็นไรๆอ่ะ
รสชาติเป็นไง ไหลๆเปรี้ยวไหม
ออก fruity นิดนึง
ออกฟรุต หน้าตาเหมือน <laughs> หน้าตาเหมือนได้ที่นั่งน้อยนะ เหมือนได้ที่นั่งในสภาน้อยนะพ
สองที่นั่งนะ
อตอนถามเนี่ย
ได้ที่นั่งในสภาน้อย
ได้ที่นั่งในสภาเท่าไหร่เอาเดี๋ยวจะ
เยอะกว่าป๋าเสรีนะคะป๋าเสรีได้หนึ่งนะคะ
ให้ กัน ได้เยอะกว่าใช่ไหม ดิฉันจะ รับประทานอยู่นะคะแต่ว่า
เยอะกว่าคนมีชื่อเสียงในประเทศเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ เป็นพรรคเล็กแต่ว่าได้ที่นั่งสองที่นั่ง แล้วก็ได้เข้าพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะคะก็น่าชื่นชม
เรามาฉลองให้กับนายกคนใหม่
อยู่ๆอยู่ อยู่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 พูดเรื่อง รีวิวกาแฟอยู่ดีๆก็ไปสภาเลย เลิศอยู่
ต้องลองค่ะเดี๋ยว
เป็นไง รสชาติเป็นไงคะ
อันนี้แก้วเท่าไหร่แก้ว12 ออนซ์ที่